เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม COMMONBABY CH อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่เกม Garena Free Fire นะฮะเอาเลยครับ หลังจากที่เราขึ้นแดงมาแล้วเราก็ลุยกันต่อเลยนี่เราจะไปห้าสิบดาวกันนะท่านผู้ชมนี่เดินทางตัวนี่เอาละครับมา วันนี้เรามา กับน้องอมวยอีกแล้วนะผมแต่ดูเหมือนว่ามันจะบวกกันแล้วจังหวะนี้ปืนเอ้ยมีดกับบักเด้นี่คาตานะยุดากนี่กับบักโอ้ยสมันเกมดีสีสังคมมีดีนะมึงเนาะโอ้ยยังไงฮะมีตัวเดินอ่ะโอ้ มันเปิดแนวสูบหมูแล้วจังหวะนี้ไงเปิดเข้าไปโอ้โห จังหวะนี้อืมยิ่งบ่เขาวะไปแล้วจังหวะนี้มายังไงปาฟันเอาฟันเอาโอ้โหฟันบ่ทันกี่ไปไหนเรียบร้อยหัวหลุดครับผมโอ้โห หัวหลุดกันเลยทีเดียวเชียวโอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนโอ้โหบอกนี้กูตายแล้วมึงยังไงล่ะเพื่อนเอามาดิมาดิมาเดี๋ยวโหเดี๋ยวกูฟันมาถึงเลยจังหวะนี้เอ้ยยังไงยังไงโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวมึงจะไปไหนเรียบร้อยดาวอีกง้อกูเกือบตายหาขวเฮ้ยมึงจะไปไหนมึงจะไปขอปาดสักทีเถอะเรียบร้อย โอ้โหเกือบตายครับผม ถ้าผมมี skill อันนั้นตายห่าเลยเนี่ย <laughs> skill โล่ทองนะครับผม เอาละครับหนึ่งศูนย์พูนสวัสดิ์ครับผมนี่มา ในการ <laughs> เล่นปืนยังวะ ด้านนี่มันโอ้ยบ่ค่อยมักปานใดเด้มันเล่นยากอืมอือเอา เอ็ม พี เลยแล้วกันนี่ ลูดขี้แตกขี้แตนเลยเออแต่ว่าสิได้ลูดบ่ย่านมันตายกว่าอยู่นี่ห้าขวดดากมึงนี่เออมันเป็นโหมดเด้งดึงไหมเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงนี่ไปเฮา มันอยู่ไสละจ้าละหมู่เหรออันนี้อยู่ตรงไหนอันนี้โอ้โหผู้เดผู้เดผู้เดมันอยู่พุ่นเอาหมู่กูก็ถือยิงแต่ไว้แท้เอามันมาตอกแตกตอกแตกแล้วเอ้าเรียบร้อยเพื่อนโดนเปิดเพื่อนโดนเปิดโอ้โหมันปักไอ้วะปักไอ้วะโอ้โหมันโดดไปพุ่นโดดไปพุ่นโอ้ยยังไงจังหวะนี้อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่แล้วไม่แล้วหลายตัวหลายตัวโอ้เป่าไปแล้วเรียบร้อยกู แม่งเข่าทีละสามโอ้โหบ่ตายก็จะสีวางเลยเลยโอ้โห เบิดคำสีเว้าเลย หนึ่งศูนย์ <laughs> โอ้โห หนึ่งเท่าว่าผิด <laughs> ไม่เป็นไรครับผมเกมสามป่ะนี่มันคือไวแต่ว่า <laughs> แป๊บเดียวถือตีเสมอต่อห้าขวบไม่เป็นไรครับผมมาเอา เอ เค ไปนะมันนี่ เอ เค เวลหกนะครับผมนี่มันเป็นเวลเจ็ดเด้เออเพราะว่าบ่มีเงินเติมนะเออ ปืนยาจกนี่ <laughs> ยังไงจังหวะนี้อุ้ยมีตัวมีตัววิ่งขึ้นมาโอ้โหเดินไปสองเมตรครับผมโดนไปเจ็ดสิบจังหวะนี้มึงออกมาทำไมบ่ได้ยานไหนล่ะยังไงฮะอุ้ยมาแล้วว่าจังหวะนี้ยังไงมึงก็โดดออกมาดิมึงโดดออกมามึงโดดออกมายังเอามึงเอาหูเรียบร้อยหัวหลุดครับผมเดี๋ยวจังหวะนี้ดึงระเบิดไปโอ้มาทำไมโอ้โหเรียบร้อยบ่ทันละหัวมึงเอ้ย บักตุ๊กตาหมีนี่เออไม่ใช่หมีดิตุ๊กตากระต่ายครับผมอู้ยังไงเพื่อนยิงดาวไปครับผมชุบได้หรือเปล่าชุบทันไหมชุบทันไหมชุบไปแล้วชุบไปแล้วโอ้โหชุบบ่ทันมันต้องแลนมาอ้อมชุบอีกเดี๋ยวมันถึกวงแดกตายเออชุบแล้วว่าเฮ้ยจังหวะนี้สามสองเอาสามหนึ่งครับผม ยังไงจังหวะนี้ไหวหรือเปล่าฮะเหลือสองแล้วจังหวะนี้ยังไงชุบเพื่อนแล้วทำยังไงต่ออันนี้ โอ้มายืนฟังเพลงแล้วเลือดมันลดนี่วัว โคตรเท่เลย ยังไงฮะเพื่อนแมรี่เจนวะสั้นนี่กับแบงค์อะไรนี่ อ่านบ่ออกบ่แม่นอ่านบ่ออกมันไก่โพดเอ้ยเรียบร้อยแบงค์บงกือแบงค์บงกือยังไงเอาเรียบร้อยเลียนมาที่ถือเขาป่าตายตัวเนาะโอ้โหเรียบร้อย มึงอยู่ดีๆมึงก็รอดอยู่แล้วมึงเลียนมาให้เขายิงเฉยโอ้โห เบิดคำสิเว้ากับมึงตัวละเออสองหนึ่งเฮ้ยมันตึงว่ะแมงพอขึ้นพอขึ้นฮีโร่อีกมาแล้วแมงโคตรตึงเลย เออมันรู้สึกตึงๆมือเลยนะมันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมอืม อืมตึงก็ต้องเจอตึงเหรอวะเนาะอืมถ้าว่าตึงก็ขึ้นฮีโร่อีกบ่ได้หรอกแม่นเนาะนี่มา ไปลุยครับผมในเกมที่เท่าไหร่เนี่ย เกมที่สี่นะครับผมนี่มามามากับ เอ็ม พี สี่สิบ นะครับผมนี่แรนมาคนเดียวเลยจังหวะนี้จ๊ะเอ๋ มีใครมาหรือเปล่าฮะ มันอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันมีเสียงเท้าข้างบนมาท่านผู้ชม ผมว่าผมต้องขึ้นไปปาดมันแล้วว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวหาก่อนนี่นี่หลังประตูอ๋อมึงยืนให้ยังเอ้ามึงจะไปใส่หูยไปพูดแล้วอุ้ยไปใส่แล้ววะโอ้โหปล่อยมันไปปล่อยไปอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาหยังละเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยครับผมหัวหลุดกันเลยทีเดียวจะเอาตัวนี้มึงยิงกูบ่เมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยเป็นไดล่ะซ้ำทีแมงเลยอืมหามันใส่โอ้ข้างบนข้างบนสองตัวโอ้ยใจเย็นเพื่อนอืมก็มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับโอ้ยใจเย็นขอสู้ก่อนสู้ก่อนจูก่อนครับผมจังหวะนี้โอ้มึงคือตายยากแท้มึงคือตายยากแท้เรียบร้อย หัวแตกอืมมึงจะจือสองเท่าครับผมโอ้โห สุดยอดเอ้ย เอาเลยครับ สองเท่าแล้วว่ะท่านผู้ชมนี่ มามามา ไปลุยกันตัวลุยกันตัวเอา sniper มาเล่นเลยว่ะนี่ต้อง sniper แล้วจังหวะนี้แน่ครับผมอ่า มันจะไปไหนเสีย ไปเฮ้าไป มาจังหวะนี้มีคนวิ่งมาหรือเปล่าครับผมอุ้ย บอแลนมาเลยว่ะ มันไม่วิ่งออกมาครับผมไม่เป็นไรครับผมเราก็เฮ้ยเอ้ยข้างล่างมีบ่เนี่ยบ่มีเอาไปเราขึ้นไปข้างบนครับผมจังหวะใน กลุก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 มาฮะแน่อยู่ไหนครับผมจังหวะนี้อยู่ไหนโอ้ยบักฮานี่มึงจังไหนล่ะอุ้ยใจเย็นเพื่อนอุ้ยมันตกไปแล้วจังหวะนี้ยังไงขอสามสิงเอ้าห้าขวบมันตายแล้วโอ้โหเรียบร้อยกู แม่งอุตส่าห์ของบักลายถือร้อยมาทางคุณอู้เรียบร้อยโอ้โห หมูกูฝากผีฝากไข่ได้บ่น้อ ตายฟรีเลยครับผมจังหวะนี้เพื่อนวิ่งขึ้นมาจังหวะนี้ปาเข้าไปปาเข้าไปเรียบร้อยดาวหนึ่งครับผมจังหวะนี้พี่หมีของเราพี่หมีซ้ำไปอืเหลือตัวเดียวครับผมยังไงฮะ แบงค์บือกือบักชัวเอ้ยมันอยู่ข้างหลังมึงกับบ่เบิงเนาะหันหลังให้เขายิงเฉย <laughs> มันอยู่โคตรโล่งเลยนะครับผมจังหวะนี้ยังไงพี่หมีพี่หมีของเรา พี่หมี ไว้บ่น้อย เอ็ม พี สี่สิบ กับถูกซ่องพ่วงนี่อืมเขามีปืนยิงไกลนะตัวเองไม่มีนะเอายังไงโดนหมอกแดกหรือเปล่าโอ้โหไม่โดนว่ะ ยังไงฮะไปไหนต่อครับผมจังหวะนี้เจอหรือยังอาเจ๊ บ่เห็นครับผม กว่ามันจะเห็นมึงย้อนมึงไป <laughs> ปักไอ้วอนี่แหละเขาเลยเห็นนี่โอ้ยน้องกูมึงแต่เอายังไงปาดเข้าไปจังหวะนี้ปาดเข้าไปครับผมโอ้โหเจ็บอยู่นะปาดเข้าไปอีกอุ้ยจังหวะนี้ยังไงโอ้ย ควักระเบิดออกมาดึกออกไปจังหวะนี้ดึกออกไปหลังรถโอ้โห เรียบร้อย ระเบิดตึม ใส่แตก สวยงาม <laughs> เอาเลยครับ มาเกมเมื่อกี้กูบ่ได้เห็นอย่างเลยหาขัวด่างเอ้ยป่าดมันกำลังจะตายแม่งก็เสือกโดดลงไปตกตายอีกโอ้ มาเงิดมาอุกอังเอาแท้ เฮ้ยไม่เป็นไรครับผมสามสองแล้วว่ะท่านผู้ชมเออมาไปลุยเกมนี้ เออเล่นปืนอะไรดี sniper ไปเลยนี่เพราะว่า map มันค่อนข้างไกลนะผมนี่แล้วก็ sniper sniper ไปเลย มาจังหวะนี้ยังไงฮะอาจจะพอ มันอยู่ไหนขวามีหรือเปล่าเจ๊อันนี้ไม่มีว่ะหรือว่าทางซ้ายอุ้ยนั่นดีมันโผล่หัวโผล่มึงโผล่หัวมาหยังล่ะหือมันเป็นยังไงล่ะร้อยห้าสิบมึงสิไปใส่ร้อยห้าสิบอีกนึงบอกว่ามึงสิไปใส่ละหือเรียบร้อยดาวนึงโอ้โหเพื่อนมันมาชูอ่ะท่านผู้ชม มันมาสูบแล้วอ่ะบ่ได้ยิวเลยบ่ได้คิวเลยเฮ้ยขวายิงอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยมีปืนขึ้นได้จ้า ยังไงออกบ้าเลยบอมาอีกบอละบอมึงมาหยังล่ะหือเรียบร้อยร้อยห้าสิบมึงโดดมาหยังโดดมาตำปืนตีมึงงอไปก่อนละกูมันสิมาซาดกูแล้วอ๋อมึงอย่าบอก มึงสิมาโอ้ยมันโดดติดมึงถ้าโดดบ่ติดมึงจังหวะนี้ยังไงยังไงเอาอ๋อมาทำไมโอ้ย มึงเอาบ่มึงเอาบ่หือเป็นยังไงเลยมึงอย่ามึงอย่าหาวมึงอย่าเจอสไนกูเข้าไป ใส่แตกอย่าจือแล้วยังไงฮะตัวสุดท้ายเดินอยู่กับเพื่อนตอกแตกตอกแตกแมรี่เจนแมรี่เจนเดี๋ยวกูพันยาก่อนกูเอาไปยัดแท้ ปืนกูนี่สไนกูนี่เอออุ้ย มันยิงเพื่อนเราดาวอ่ะท่านผู้ชมอุ้ยเห็นแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว มา กูแอบมาแล้วเจ้ากูแอบมาแล้วเจ้าเพื่อนจังหวะนี้เอ็ม พี สี่ สุดเปิดเข้าไปเปิดเข้าไปโอ้โหแมงบ่ตายห้าขวบโอ้ไปแดก โอ้โห เพื่อนเอาไปจ้อยนะครับผมเอ้ยปนคิวกันไปเลย อุตส่าห์แบบลูดแบบเบิร์ดแม็กมันบอตายผมดึงหัวก็ไม่ขึ้น โอ้โห สวยงามครับผม จัดไปแปดคิวว่ะเฮ้ย damage สี่พันสามร้อยนะเอาเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้นัวอยู่พอได้เก็บคออยู่เออเนื่องจากห้องแห้งเกินนะนะ <laughs> ห้าหัวเมื่อยเอาละครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาทักทายกันเด้อเดี๋ยวจะไปตอบอยู่เด้อนะครับผมอ่าถ้าชอบก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมนี่เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วกันนะผมล่ะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย